When I close my eyes before going into universe, I think
สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
ครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายก็คือช่วงล่างนะครับขาของเราเนี่ยนะครับรวมถึงมันจะได้ในส่วนของหน้าท้องของเราด้วยโดยที่ท่าที่หนึ่งเนี่ยเราจะประกอบไปด้วยสองท่าประกอบกันก็คือว่า
อ่า ค่ะ
เราจะทำ squat แล้วก็ทำ deadlift ลงไปนะครับขึ้นมานับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแต่เวลาเราจับดัมเบลเราจะจับกำไว้นะครับขาไม่ต้องการกว้างมากครับผมโอเคเริ่มต้นเรา squat ลงไปครับผม squat ลงไปโอเคอ่าขึ้นมาแล้วทำ deadlift นะครับก้มลงไปอ่ายืดอกไว้นะครับโอเคอันนี้คือนับหนึ่งนะครับเวลาเรายื่นก้นไปด้านหลังเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเราจะตึง นะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเราจะตึงมากเลยตรงนั้นนะครับเนี่ยมันจะได้ช่วงล่างของเรานะครับแล้วก็ได้
ค่ะ
เวลาเราลงทำ deadlift เนี่ยนะครับเกร็งหน้าท้องเอาไว้ด้วยจะได้หน้าท้องอีกส่วนหนึ่งอ่ะลองทำดูสิบครั้งครับผมครับ
ขาสวยแล้วก็หน้าท้องปังสู้ๆค่ะใครไม่มีดัมเบลก็หยิบขวดน้ำมาค่ะ
ครับผม อ่า ขวดน้ำ ครับผมครับอ่า
โอเค
ลองดูครับผม โอเคขึ้นแล้วลงครับผมอ่าดีครับผมนับหนึ่ง อ่าลงครับ นับสองดีครับ นับสามโอเค ปึ๊บนับสี่ครับผมอ่า
โอ้ขาหลังตึงมาก
ใช่เวลาลง deadlift จะขาหลังตึงนะครับโอเคลง นับห้าโอเค อ่านับหกดีครับผม นับเจ็ดโอเค นับแปดโอเค อ่าดึงก้นไปด้านหลังโอเคนับเก้าครับผม
โอ้ รู้สึกเลยว่าปวดก้น
โอเค อ่าก้มลงไป โอเคนับสิบโอเค
โอ
นะค้รับ
ได้ผล
อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สองกันต่อครับผมเรามาดูท่าที่สองครับผมดัมเบลเราถือไว้ข้างตัวนะครับโอเคเราจะทำ
ค่ะ
lunge ก็คือ lunge หลังไปนะครับแต่ขย่มสองครั้งโอเคหนึ่งสองแล้วกลับขึ้นมาครับผมอ่าอันนี้คือนับหนึ่งเราจะทำลองดูนะครับปึ๊บนับสองโอเค นับสามครับผม นับสี่ นับห้าโอเคเราจะสลับขานะครับเปลี่ยนมือนะครับโอเคอ่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าครับผมโอเคนี่คือท่าที่สองแล้วเดี๋ยวเราจะดูท่าที่สามต่อครับผม
ค่ะ
ท่าที่สามนะครับเราจะทำ sumo squat โดยที่ใช้น้ำหนักน้ำหนักก็คือดัมเบลถ่วง sumo squat เราจะกางขากว้างๆนะครับแบออกไปนะครับโอเคดัมเบลหรือขวดน้ำเนี่ยเราไว้เพื่อถ่วงแค่นั้นเองแล้วลงไปนะครับย่อ
แบะค่ะ
squat ลงไปซูโม่โอเคหนึ่งดีครับผม สอง
ลดขาเบียดค่ะท่านี้
สาม สี่
โดนค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสุดท้ายครับผม สิบโอเค นี่คือท่าที่สามแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่สี่ต่อครับผมท่าที่สี่
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำในส่วนของสควอตนะครับโอเคอ่ากางขาไปนะครับจับดัมเบลเพื่อถ่วงน้ำหนักเราจะทำแล้วก็ขย่มนะครับแต่ขึ้นมาเวลาเราขึ้นข้างบนขึ้นขึ้นเนี่ยเราไม่ยืดถึงสุดขึ้นมานิดเดียวขึ้นมาปึ๊บอ่าแล้วลงไปเลยนะครับขึ้นมาแล้วลงโอเคเราจะทำแบบนี้นะครับก็คือยี่สิบครั้งนะโอเคลองดูครับผมครับ ขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้โดน
หก เจ็ด แปด
โฟกัสที่ก้นนะคะ
เก้า น้ำสิบน้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้านะครับสิบเอ็ด
อ่า
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบครับผมอ่า
โอ้ เมื่อย
โอเคอย่าลืมท่านี้น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้าและอยู่ที่ก้นของเรายื่นก้นไปด้านหลังเยอะๆนะครับเราจะได้เนี่ย ช่วงล่างของเราเลยตรงนั้นรวมถึงก้นด้วยนะครับอันนี้คือสี่ท่าง่ายๆในการบริหารนะครับ
ค่ะ ลองทำสักสอง สามหรือว่าสี่รอบตามกำลังนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ติดตามคลิปดีๆอย่างนี้จาก
ขอบคุณครับผม
แล้วก็โค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจห้าสิบยังฟิตได้
ห้าสิบยังฟิตได้
บ๊ายบายครับผมครับสวัสดีครับ